โอ้ บาดเนี่ย
ใหญ่
ปลาสลิดครับ โอ้ ตัวบักใหญ่ครับผมบาดเนี่ย พู้นนะครับ โอ้ แม่บักใหญ่เลยครับ
ปลา
โอ้ ของพ่อได้ปลาสลิดครับผมบาดเนี่ย
สลิดใหญ่
โอ้ นะครับ ย่ามายกแต่เช้าปานใดนี่
บ่เช้าปานใดดอก
โอ้ ปลาโตครับ ปลามีแต่ตัวงามๆ ครับผม พู้นน่ะ มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนหม่องใหม่นะครับ มาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะ แต่ของ อ้าว นี่นะครับ ย่ายกได้แล้วนะครับ มื้อนี้ ปลาเป็นปลาขี้เดิดครับผม ปลาขี้เดิดนะครับ โอ้ จักตัวละ สี่ห้าตัวครับผม นี่แต่ปลาขี้เดิดครับ พู้นน่ะ โอ้ ครับ ปลาขี้เดิด ปลาขี้เดิดครับ เฮ็ดปลาแดกแซ่บแซ่บครับ ปลาขี้เดิด
มันมา กลุ่มปลาขี้เดิด
กลุ่มปลาขี้เดิดเข้ามาครับ
ของยายหน่อย ขี้เดิดแซ่บมาก
โอ้ บาดเนี่ย
ใหญ่
ปลาสลิดครับ โอ้ ตัวบักใหญ่ครับผมบาดเนี่ย พู้นนะครับ โอ้ แม่บักใหญ่เลยครับ
ไม่ มันผู้บ่ทุนดีบ่ได้
โอ้ย ไปจ้อย
จะโดดออก
ปลาโดดเก่งครับตอนนี้ <laughs> มีแต่โดดออกครับ
ปลามันบ่ไข่เนาะ ปลา สะดุ้งใหญ่นะ มันบ่ถูก
อ่านครับ บัดนี้ ตัวหนึ่งครับผม ปลาสร้อยครับ ตัวงามๆ เลยครับผม
อ้อ
โอ้ ผมพ่อได้อีกตัวหนึ่งครับผม ปลาสอยคือกัน
นั่นอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะโอ้ย มันได้ปลา
เอาเอาเอา โอ้นะครับ ไม่แล้วครับผมปลาสอยครับผม ตัวงามๆครับปลาสอยอยู่นี่
เอา ไปวางไว้ได้แล้วล่ะ
ปลาโดดเพื่อนนั่น
น่านครับของยา มาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง
มันบ่นั่นมันถือเที่ยละตัว
โอ้ ผมพ่อได้แล้วครับตัวหนึ่ง
จังว่าถ้าถึงแบบโลกข้าวเดียวเพิ่นก็ได้ไปปิ้ง
ปลาสอยครับ อยู่นี่มีแต่ปลาสอยเนาะ
เสียครึ่งโลพุ่นแหล้ว อืมปลาอีหยังเนาะบ่อน นี่ได้
เอา
บ่นนั่นละ นี่ปลาบ่
ไอ้เว้ย
นะครับพูดอะพ่อได้อีกแล้ว <laughs> นะครับหลวงพ่อโดนๆแล้วค่อยถือครับผมเนี่ย
มันปลามันห่างปลาบ่
ปลาช่วงปลางดแล้วครับแต่ว่าปลากระโตใหญ่ๆครับผม
ปลาซอยมันใหญ่งาม
น่านครับของยา มาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง
มันบ่นั่นมันถือเที่ยละตัว ปลาคันมันนั่นคันปลาขึ้นมันก็แล่น ทางนั่นที่หลอก มันก็มาทางให้
โอ้ โอ้ ปลายัง
โอ้ของพ่อได้ปลาสลิดครับผมมื้อนี้
เล็ดใหญ่
มื้อนี้พ่อมาลองยกสะดุ้งเบิ่งครับนี่ได้ปลากะ โอ้ได้ปลาสลิดครับผมบัดนี้ สลับกันถือกอยู่นี่แหละครับผมเนื้อปลาก็ได้แน่บ่ได้แน่ครับ
บ่ค่อยถือ
โอ้ยถึงเขาก็ไปทัวร์เขาเถิดเลาะ นั่นไปซะแล้ว
นั่งพ่อบ่อยู่ที่พร้อม แต่มื้อเช้า สวยออกมาเห็นแต่ นั่งพ่อบ่อยู่ โอ้ มันก็บ่ค่อยถือกอีหลีนั่นล่ะ แล่น กูแล่นเกือกเกือกมัน ปลา
โอ้โหควันมันดัง เอาบ่ดีเดียว
แต่ว่าบ่เห็นคนมาซื้อเบ็ดแล้วมื้อนี้
บ่ใครมีปลาทั้งงอโอ้สิ
ปลาอยู่ในถุงครับน้ำยาเนี่ย โอ้นะครับยามายกแต่เช้าปานใดนี่
ก็บ่เช้าปานใดล่ะ
โอ้ปลาโตครับ ปลามีแต่ตัวงามๆครับผมพูดอ่ะ นะครับ ได้ประมาณ 2-3 โลครับประมาณนี้นะครับ 3-4 โล มายกจังซี่แหละครับ